เร็วได้ เร็วๆมันจะมาแล้ว มันมาแล้วเนี่ย
พวกแกน้ำมาแล้ว
ลูกปลา ฉันว่าฉันกับไทยเนี่ย จะขอกลับก่อนนะ ไว้ฉันเนี่ยค่อยมาเที่ยวหาแกกับพี่โจ้ใหม่นะ
เอ้าพวกแกจะรีบไปไหนกันนะน้ำยังไม่ได้กินเลย
คือ ที่ฉันต้องรีบกลับเนี่ยเพราะว่า ไทยเขาไม่ค่อยสบายอ่ะใช่ไหมไทย
อ๋อเออใช่ <coughs> ไม่ค่อยสบายอ่ะกลับมาเถอะนะ
ไปก่อนนะ
อะไรวะ รีบไปไหนของพวกมันเนี่ย
เครียดอะไรเหรอครับพี่นา
ไทย คือ พี่ไม่รู้ว่าเงินพี่หายไปไหนหมดอะ พี่จำได้ว่าพี่กดมา แต่พี่หาไม่เจออะ เงินนั่นน่ะ พี่ต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ที่ป่วยอยู่
นาคะ นี่ค่ะฉันกับไทยเอาเงินมาคืนให้พี่นะ
ขอบใจมากเลยนะหนูนาไทย ว่าแต่ เงินพี่ไปอยู่ที่พวกแกสองคนได้ไงอะ
เออคุณครับกระเป๋าคุณหล่นอ่ะ อ่ะ
อ้าว
นาทำกระเป๋าหล่นไว้อ่ะ
ขอบใจนะพี่โจ้
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องของความดีอ่ะพี่ถนัดอยู่แล้ว
จ้ะ ยังไงก็ขอบใจนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ นี่เหรอนะคนเรา รู้จักกันแท้ๆไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ
สมัยนี้เนี่ย เราไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะครับพี่ ยิ่งคนที่เรารู้จักเนี่ย เรายิ่งต้องระวังเลยนะครับ
ไงพี่ก็ได้เงินคืนแล้วเนี่ย พี่ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ พี่เก็บเงินไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่นะ แต่ต่อไปเนี่ยพี่ต้องระวังให้มากกว่านี้นะ เพราะว่าพี่อาจจะไม่โชคดีแบบนี้ตลอดก็ได้นะ
หนูนาไทย ยังไง ฉันก็ต้องขอบคุณแกสองคนมากเลยนะ พี่ต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
แล้ว พี่นาจะเอาเรื่องสองคนนั้นไหมครับ
ครั้งนี้ ฉันว่าจะปล่อยพวกมันไปก่อน แต่ถ้ามีครั้งต่อไปนะ พี่ไม่ปล่อยพวกมันไว้แน่ พวกแกสองคน ก็ทำความดีต่อไปนะ พี่เชื่อ ว่าสักวัน สิ่งดีๆจะตอบแทนพวกแกแน่นอน
ขอให้แม่พี่หายไวๆนะคะ
ขอบใจนะขอบใจนะไทย
ยินดีครับ
เฮ้ย เงินหายไปไหนวะ พี่โจ้ พี่โจ้ ลงมานี่เร็วๆ
มีอะไรลูกป่า โวยวายลั่นบ้านเชียว
พี่ เงินที่เราขโมยมาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ เงินหาย
ก็ใช่ไง
โง่โง่ เงินแค่นี้รักษาไม่ได้ เรื่องนี้แกต้องรับผิดชอบนะเว้ย
เนี่ยพี่จะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะแล้วทำไมพี่ไม่เอาเงินไปเก็บเองล่ะ
เอ้า นี่มึงโทษกูเหรอ
ก็ใช่ไง หรือว่าพี่แอบเอาเงินไปฮะ
แกจะบ้าหรือไงวะ ฉันจะเอาไปทำไมฮะ
ถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นหมาตรงไหน
นี่แกเลิกโทษฉันได้แล้วนะเว้ย เงินหายก็ไปหาใหม่สิ หาเหยื่อรายใหม่ก็จบ และทีหลังอ่ะหัดเก็บเงินให้มันดีๆหน่อย
อย่าให้ฉันรู้นะพี่แอบเอาไปอะตายแน่
ผักเผาจริงว่ะ
หายไปไหนวะ
มานี่
มานี่ อยู่เฉยๆ
ปล่อยนะเว้ย
ฉันตามจับตัวพวกแกมานานแล้ว ผู้เสียหายเขาร้องเรียนมา วันนี้จับตัวได้สักที
เฮ้ยนี่พี่เป็นตำรวจเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
เฮ้ย คุณตำรวจจับผิดคนหรือเปล่า
ไม่มีทางผิดคนแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย แกก็กำลังจะล้วงกระเป๋าฉัน
ปล่อยฉันนะเว้ยปล่อย
ผู้กองครับ จับตัวได้แล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย พี่นา ไทย นั่น ลูกปลากับพี่โจ้ไม่ใช่เหรอ
ลูกปลา โง่ให้ดูต้นทางแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย โง่
แกก็โง่เหมือนกันเหรอเว้ย
ไม่น่าเลยลูกปลา พี่นาอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องเลยแท้ๆ ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
เฮ้ย เบาๆดิ
<sighs> นี่แหละนะคนเรา เขาถึงบอกว่าการทำความดี มันยากกว่าการทำชั่ว ใครที่เลือกเส้นทางผิดๆสุดท้ายแล้ว จุดจบก็ไม่ต่างกัน ทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว นี่แหละ เขาเรียกว่าการติดจรวดจริงๆ ไปเถอะ
เ
ไอ้ขอทานตัวเหม็นปล่อยฉันนะปล่อย ไอ้ขอทานตัวเหม็นสกปรกสกปรกแกกล้ามาจับฉันเหรอฮะ นี่ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อย แต่ไม่ปล่อยฉันใช่ไหมได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย เฮ้ย แล้วกระเป๋าฉันอะ หายไปไหนวะ หรือว่า ไอ้ขอทานคนนั้น หน่อยที่แท้ก็แกนี่เองไอ้ขอทานเจอดีแน่ คุณตำรวจคะ ไอ้ขอทานคนนี้แหละค่ะที่มาขโมยของฉัน นี่ไงกระเป๋าของฉันแกบอกแกไม่ขโมยได้ไงอีพวกขยะสังคมคุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะไอ้พวกขยะสังคมเนี่ย
มานี่เลยมา
ไปเข้าคุกเลยนะแก
ไป
ไม่ใช่ขโมย โอ้เขาไม่ได้ขโมยนะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันลูกปลานะคะที่จะสัมภาษณ์งานไว้ นี่เรซูเม่ของฉันค่ะ
นี่ค่ะ คุณรู้ใช่ไหมคะ ว่าองค์กรของเราเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือคนยากไร้
รับทราบค่ะ
งั้นคุณกลับไปเถอะค่ะ ฉันว่าคุณคงทำงานนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมฉันจะทำไม่ได้คุณยังไม่เคยเห็นผลงานของฉันเลยนะคะ ปล่อยสิขอทานนี่ ไอตัวเหม็นกล้ามาจับตัวฉันได้ไงอะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
น้อง น้อง เป็นอะไรหรือเปล่าอะ นี่ เป็นกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นเหรอ น้องรอที่นี่แหละเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเอาเอง นี่วันนี้เนี่ย พี่ซื้อขนมกับนมมาให้น้องด้วยนะ รับไว้สิ ส่วนนี่ เป็นเสื้อกันหนาวกับผ้าห่มช่วงนี้อากาศหนาวแล้วดูแลตัวเองด้วยล่ะ แบ่งให้เพื่อนด้วยนะ อะไร อ้าว หายไปไหนของเขาเนี่ย น้องคะ น้องผู้ชายที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้วคะ
อ๋อ โดนตำรวจจับไปแล้วพี่
ฮะ โดนตำรวจจับ โดนตำรวจจับข้อหาอะไรอะ
เขา บอกขโมยกระเป๋า
ข้อหาขโมยกระเป๋าเนี่ยนะ น้องเก็บไว้กินนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้น้องไปทำงานที่สถานสงเคราะห์นะ งานปัดกวาดเช็ดถูเนี่ย พี่ว่าน้องคงทำได้แหละ อีกอย่างเนี่ยพี่มีเงินเดือนให้ด้วยล่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้หรอก อยู่ที่นั่นอ่ะเดี๋ยวก็มีคนมารังแกอีกไปอยู่กับพี่นั่นแหละดีแล้ว เป็นไงล่ะคะ พอจะตัดสินสันดานของคุณได้ไหมคะ ถือว่าฉันใจดีมากเลยนะคะ ที่ฉันไม่เอาคลิปนี้ไปแจ้งความ แล้วให้ตำรวจมาจับคุณค่ะ เชิญค่ะ มาพอดีเลย ขอโทษเขาซะ
ถ้าฉันขอโทษเขา คุณจะรับฉันเข้าทำงานใช่ไหมคะ นี่แก เฮ้ย เธอ ฉันขอโทษนะวันนั้นอะ
ทีนี้ คุณก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ไหนคุณบอกว่าถ้าฉันขอโทษมันแล้ว คุณจะรับฉันเข้าทำงานไงคะ
ฉันยังไม่ได้เอ่ยปากพูดเลยนะคะ คุณคิดไปเองต่างหาก อย่าคิดเองเออเองสิคะ บางที สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ อย่าเอาความคิดของคุณ ไปตัดสินใครต่อใครอีกนะคะ นี่ถือว่าเป็นบทเรียน ออกไปจากที่นี่ได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
แกเห็นไหมว่ารองเท้าฉันเลอะไปแล้วเนี่ย แกถูกภาษาอะไร
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ฉันเบื่อจะฟังคำนี้แล้ว ไม่ตั้งใจนั่นน่ะ
ลูกปลา ลูกปลาจริงๆด้วย แกจำฉันได้ไหม ฉันหนูนาไง เพื่อนสมัยมัธยมที่เราชอบโดดยางด้วยกันน่ะจำได้หรือเปล่า
อ๋อ หนูนา ฉันก็นึกว่าใคร นี่เธอเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันทำงานแม่บ้านที่นี่อ่ะแล้วนี่ เธอมาทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่ พอดีว่าฉันมาทำงานที่นี่วันแรก แล้วก็ทำตำแหน่งผู้จัดการอะ
โอ้อิจฉาเธอจังเลยอ่ะ เรียนจบมา ได้เป็นถึงผู้จัดการบริษัทเลยเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะอิจฉาฉันน่ะ เออหนูนา ฉันคิดอะไรออกละ ฉันว่าเรามาไลฟ์สดกันดีกว่า เพื่อนๆจะได้หายคิดถึงเธอ
เออ เออฉันไม่น่าว่างอะแก ฉันจะทำงานต่อแล้วอะเออ แก คือ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกปลาเองนะคะ วันนี้ลูกปลาไม่ได้เจอกับเพื่อนนานมาก มาดูซิว่าเราเจอใคร นี่เลย หนูนา เพื่อนของลูกปลาเอง ซึ่งเผอิญมากทำงานบริษัทเดียวกัน แต่ว่า หนูนาทำตำแหน่ง แม่บ้านนะคะทุกคน ส่วนลูกปลาทำตำแหน่งเป็นผู้จัดการของบริษัท วันนี้เรามาดูกันว่า หนูนาจะถูพื้นได้สะอาดแค่ไหนกันเชียว ถูสิถูมาดูเร็ว
นี่ ลูกปลา นี่เธอทำแบบนี้ทำไมคะ
ทำไมเหรอ เธออายเหรอ ที่เธอไปได้แค่แม่บ้านอะ โอเคค่ะทุกคน งั้นวันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหนูนาเขาอายอะค่ะ ที่เขาเป็นได้แค่แม่บ้าน ไว้เจอกันไลฟ์สดหน้านะคะบาย หนูนา เมื่อเช้าฉันยังไม่ได้ดื่มกาแฟมาเลยอะเดี๋ยวเธอช่วยชงแล้วเอาให้ฉันบนห้องด้วยนะ
เชิญ
บอสเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่อะไร มันเกิดอะไรขึ้นกัน
อ๋อ ฉันไลฟ์สดกับเพื่อนสนิทฉันนะคะบอส แค่หยอกกันขำๆอะค่ะ
แต่ดูท่าทางของคุณหนูนาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ตลกกับการกระทำของคุณเลยนะ
เขาแค่เขินกล้องอะค่ะ
นี่คุณทำแบบนี้กับเพื่อนของคุณต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะ ผมไล่คุณออก
บอสคะ แต่ว่า เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับการทำงานของฉันเลยนะคะ
ทำไมมันจะไม่เกี่ยว คุณเป็นถึงผู้จัดการ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ย ก็เป็นเหมือนตัวแทนของบริษัท แล้วถ้าต่อไปต้องไปเซ็นสัญญา หรือไปร่วมงานกับลูกค้ารายอื่นเนี่ย เขาจะมองบริษัทเราว่ายังไง นี่ขนาดคุณหนูนาเป็นเพื่อนของคุณแท้ๆ คุณยังพูดจาเหยียดหยาม ดูถูกให้เขาต้องอับอายขายขี้หน้าขนาดนี้ แล้วต่อไปเนี่ย ผมจะกล้ามอบหมายงานให้คุณได้ยังไง
บอสคะ แต่ว่าฉันแค่ไลฟ์สดเองนะคะ ฉันลบไลฟ์ทุกอย่างก็จบหมดแล้ว
ดูเหมือนคุณจะไม่ได้เข้าใจอะไรกับสิ่งที่ผมพูดเลยนะ เอาล่ะ บริษัทของเราเนี่ย คงจ้างคุณทำงานต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้อีก เชิญ
บอสคะ แต่ว่า
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะการกระทำของคุณเนี่ย มันบ่งบอกทุกอย่างหมดแล้ว คุณไม่ได้มีคุณสมบัติของการเป็นผู้จัดการแม้แต่ข้อเดียว คุณไม่เคารพคนอื่น สนใจแค่ตัวของตัวเอง แล้วอีกอย่างนะ ทัศนคติของคุณเนี่ย แย่มากๆ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องมาเหยียบที่บริษัทของผมอีก เชิญ
นั่นลูกปลานี่ ลูกปลา ใช่เธอจริงๆด้วย นี่ลูกปลา เธอจะไปไหน
ไม่ใช่เธอทำความผิดแล้วแหละ
ลูกปลา ฉันจำเธอได้เธออย่าโกหกฉันเลย
เธออยากจะว่าอะไรจะด่าอะไรฉันก็เอาเลยฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่
ฉันไม่ได้อยากจะว่าอะไรเธอหรอกนะลูกปลา แล้วนี่ ทำไมเธอถึงมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ล่ะ
ก็ ตั้งแต่วันที่ฉันไลฟ์สดไป ฉันก็โดนไล่ออก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ว่าแต่ ทำไมเธอแต่งตัวดูดีจังเลยอะ เธอไม่ได้เป็นแม่บ้านแล้วเหรอ
ลูกปลา ตอนนี้เนี่ย ฉันมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนะ บริษัทของฉันเนี่ยรับทำความสะอาด เอางี้ไหม เธอไปทำงานกับฉันไหม ฉันให้เธอไปเป็นผู้จัดการบริษัทของฉัน เธอก็มีความสามารถ ฉันจะให้เธอไปดูแลคนและคอยจัดการเวลาออกไปทำความสะอาดข้างนอกอ่ะ
ว่าแต่ เธอไม่โกรธฉันเหรอ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ เธอควรได้รับโอกาสดีๆบ้างนะ คนเราเนี่ยมีผิดพลาดกันบ้าง หกล้มกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะไม่บังคับเธอ แล้วก็ยัดเยียดอะไรให้เธอหรอกนะ ถ้าเธอต้องการให้ฉันช่วยเนี่ยบอกฉันได้เสมอนะ ฉันพร้อมช่วยเหลือเธอเสมอ
หนูนะ ฉันขอบคุณเธอมากๆเลยนะ และฉันก็ขอโทษที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยไปทำงานกับฉันนะ เธอจะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ไงล่ะ งั้น ไปกินข้าวกันไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันเลี้ยงแกเอง หน้าปากซอยร้านนั้นนะอร่อยมากเลยนะไป
เฮ้ยมึงทำอะไรเมียกูวะ
ใครวะ
นะ ในคุณบอกว่าคุณมาวิ่งออกกำลังกาย อ๋อที่แท้ก็มาทำอย่างว่ากับผู้ชายนั่นนะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะไทย ฉันแค่ก้มแกะเสื้อรองเท้าเฉยๆอะ
เหรอ คุณคิดว่าผมโง่เหรอ ผมเห็นเต็มสองตา แถมมันยังจุ๊บคุณก่อนออกไปอีก คุณมีชู้คุณเลิกกันนะ
ไม่ใช่นะไทย คุณฟังฉันก่อนสิไทย มันไม่ใช่อย่างนั้นไงไทย คุณเข้าใจผิดฉันอยู่นะไทย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเขาอะฟังฉันก่อนสิไทย ไทย ไทย โอ๊ย
ไทย นี่
เป็นไงบ้างได้รูปไหม
ได้ทั้งรูปทั้งคลิปเลยแหละ
เสร็จกูแน่ ที่รัก ผมได้หลักฐานมานะ ผมจะฟ้องหย่ามัน ข้อหามีชู้ ทีนี้แหละทรัพย์สมบัติทุกอย่างเนี่ยก็จะตกเป็นของผมให้คนเดียว
ที่รักคะ ฉันว่าหลักฐานแค่เนี้ยยังเอาผิดเมียคุณไม่ได้หรอก คุณต้องหาเพิ่ม
ได้ ฮัลโหล ฉันมีงานให้แกทำหน่อย เจอกัน อ้าวหนูนะ กลับมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ คือ เรื่องเมื่อกี้เนี่ย ผมขอโทษนะที่ผมพูดแรงๆใส่คุณอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ฉันเข้าใจนะคะ
คุณกลับมาเหนื่อยๆเนี่ย ดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ ทำไม วันนี้คุณใจดีกับฉันจังเลยคะ
ก็ผมรักคุณไง
ฉัน รู้สึกปวดหัวค่ะ
ถ้าง่วงก็หลับเลยนะ ไอพี่ออกมาแล้ว ที่เหลือแค่ตามแผนไป
งานถนัดเลยทีเนี้ย
หลักฐานอยู่ในนี้หมดแล้วครับ คุณทนาย
หลักฐานทั้งหมดเพียงพอที่จะฟ้องหย่า คู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจ อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องได้ค่ะ ถ้าคุณไทยฟ้องคุณหนูนา คุณหนูนาจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะคุณทนาย ฉันไม่ได้นอกใจสามีฉันนะคะ ฉันโดนจัดฉากค่ะ สามีฉัน เขาจัดฉากทุกอย่างขึ้นมา แอบถ่ายคลิปของฉัน เพื่อฟ้องหย่าฉัน ฉันไม่ได้มีชู้นะคะ
นี่หนูนะ คุณพูดอะไรเนี่ย หลักฐานทั้งหมดมันก็อยู่ในนี้แล้ว คุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ แถมยังมาแถว่าผมใส่ร้ายคุณ ไหนอะหลักฐาน
นี่ไงคะหลักฐาน
อีกไม่นานแล้วนะลูกปลา เราสองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยสักที
ฉันรับรองคุณชนะการฟ้องหย่าครั้งนี้แน่
ไปเจอกันนะ
คิดว่าฉันจะรู้ไม่ทันแผนการของพวกแกสองคนใช่ไหม ว่าไงล่ะคะคุณทนาย ทีนี้ ฟ้องหย่าฉันสิคะ
หนูนะ ผมขอโทษนะ
หุบปาก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันฟ้องหย่าพวกแกสองคนแน่ คุณทรยศหักหลังฉัน เงินแม้แต่สลึงเดียวคุณจะไม่ได้จากฉันแน่ ส่วนคุณ ทนาย ฉันจะฟ้องคุณข้อหาเป็นชู้กับสามีฉัน และยังช่วยกันวางแผนเพื่อใส่ร้ายฉัน ทีนี้เนี่ย คุณโดนยึดใบประกอบวิชาชีพแน่
คุณหนูนะคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าฟ้องฉันเลยนะคะ มันเป็นอาชีพเดียวที่ฉันทำมาหาเลี้ยงครอบครัว ฉันขอโทษค่ะ
ใช่หนูนะ ยกโทษให้ผมนะ ผมสัญญาว่า ผมจะยอมความแต่โดยดี อย่าฟ้องผมเลยนะ ผมไม่อยากมีคดีติดตัวหนูนะ
ช่วยไม่ได้ ฉันไม่เคยคิดร้ายกับใครก่อน พวกแกสองคนทำตัวเองดี โชคดีนะคะ
หนูนะพอผมมาถึงนะผมอธิบายได้แล้วเรื่องนี้หนูนะ นะ โถ่ไอ้ แม่แล้วหลักฐานครบของคุณเนี่ยฮะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ